ขอบคุณค่ะ ถามทุกคนมากดีกว่าทุกคนชอบ ผมสั้นหรือผมยาวคะ ถ้าทุกคนชอบผมยาว ก็ชอบค่ะ <laughs> Can you speak Chinese? 你好，大家好，我叫 Grace，我是泰国人。ชอบพี่เกดขอบคุณค่ะ Can I speak Spanish? How to say hello in Spanish? ผมสั้นเหรอ จริงๆอ่ะไม่ได้ตัดผมสั้นเพราะว่าเล่น GL นะคะ ตัดผมสั้นเพราะว่าชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาตัดผมสั้นแล้วมัน look like Japanese girl อะนึกออกไหม My birthday is 23rd September. September.
อันนี้เนี่ยที่ผู้ชายอ้วน
ตามตารางงานที่ไหนได้บ้าง เดี๋ยวจะทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะทำบอร์ดแคสอะค่ะ ในอีกแอปหนึ่งอะค่ะ I love TikTok. How many language do you can speak? Just Thai. Fluently, just Thai. Wow, good night. อยากเจอพี่เกดอีก เราเจอกันที่ไหนนะมาหาเหรอ English also no no Have you eat no เกดสูงเหรอ ว้าว Can you dance? My favorite song Glue Song GLUE SONG. You can go to listen. What's time? อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะทุกคน ทุกคน ดูงี้ตอนเด็กตั้งใจเรียนดีกว่า พูดได้แค่งูปลาปลา ตัดผมทรงอะไร เล็บคือไทยอนนะคะ ให้ search ว่าไทยอนผมสั้นใน Pinterest I love TikTok เกณฑ์หลงทำถึงมากค่ะ ไปดูอะไรมาคะ ชอบอะไรคะ ทุกคนรู้ไหมว่า ทุกคนรู้ไหมว่าเกดอะเป็นคนที่ไม่ชอบ เป็นคนที่ไม่รักสวยรักงามเลย ไม่ชอบทาครีม ไม่ชอบทำหัตถการ ไม่ชอบฉีดหน้า แต่ต้องฉีดเพราะมันจำเป็น แต่ว่าไม่ชอบทาครีม ไม่ชอบ กินวิตามิน ไม่ชอบอะแต่มันต้องทำอะ ตอนนี้หยุดทำ ต้องทำแหละ My favorite singer, right? Is she Cigarette After Sex, Nicki and Taylor Swift, Bruno Mars, Apocalypse, yes. Wow, you have a good taste. Yes, I love that song so much. You don't like pink? Me too. I just like baby pink. I don't like pink. I like baby pink, baby blue, baby purple. Love scene ยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องร้องไห้ไป ด้วย แล้วมันก็เล่นยากมากๆ One take เท่านั้น You like color pastel? Yes, I like, but I can't wear. Personal color is winter. I can't wear pastel, but I like. You guys go to listen Glue song. GLUE SONG. Wow. เกรซหรือเกรซหลง ทุกคนเลือกอะไร ทุกคนคิดว่าเกรซเป็นคนยังไง ถ้าแบบเห็นแค่ใน โซเชียล เหมือนกับที่คิดไหม สวยมาก ขอบคุณค่ะ I prefer short hair. Easy to take care. เป็นคนแมนๆ My favorite Nicki song, right? My favorite Nicki song, <gasps> Lose, La La Lost, and I like California, 88 Rising. I love 88 Rising. What my favorite what อะไรนะอ่านไม่ทัน favorite drink
อันที่เขาแดงถึง5 ทุ่ม
ค่ะ ใช่ Coconut juice and orange juice, watermelon juice. ได้ค่ะ เป็นโพลไหนก็ได้ กี่โมงอะ4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่นะ ต้องไปแล้วล่ะ Coffee or tea? For me, coffee. Americano. Favorite car brand? Car brand Porsche. Pretty, thank you. หัวใจแล้วว่า ขอบคุณนะ Yes, I'm working today. I'm go to shooting some content. Alcohol free.
Thank you. ค้างเหรอทุกคน หรือโทรศัพท์ร้อน โทรศัพท์ร้อนเกินไปหรือเปล่า ทุกคนไปแล้วนะ โทรศัพท์ บ๊ายบาย ทุกคนวันนี้ฝันดีนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดู ขอให้เป็นวันที่ดีนะ พรุ่งนี้ฝันดี พรุ่งนี้ไปทำงานก็ ขอให้ราบรื่นทั้งวันนะคะ แล้วก็ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ บาย